เราไปเล่กันแก้คนเรื่องของภัยแล้งอีกข้าวหนึ่งเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเตรียมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งนะครับมั่นใจไม่เจอปัญหาวิกฤตขาดแคลนน้ำเพราะอะไรครับเราก็บอกว่าขณะนี้ประชาชนเนี่ยร้องเรียนเรื่องน้ำใช้ไม่เพียงพอพร้อมให้ความร่วมมือกับประชาชนนะครับให้ข้อความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับใช้น้ำอย่างประหยัดครับ โดยดรกนกเกตชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชเกเล่งว่าการเตรียมความพร้อมรับภัยแล้งของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเนี่ยปัจจุบันนะน้ำดิบต้มทุนสำหรับการผลิตน้ำประปามีปริมาณเพียงพอครับเนี่ยนายกก็มาบอกนะ
ค่ะ
จึงไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องขาดแคลนน้ำประปาครับเพราะว่าแหล่งน้ำดิบที่ใช้สำหรับผลิตน้ำประปายังคงมีปริมาณน้ำเพียงพอไม่น่าห่วงครับสามารถส่งน้ำเข้าระบบผลิตน้ำประปาโรงกรองประตูชัยและโรงกรองทวดทองได้ตามปกติ
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับมีผู้ใช้น้ำจังเม็ดเนี่ยกว่าสี่หมื่นครัวเรือนมีกำลังผลิตน้ำประปานะครับอัตราวันละประมาณ ห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันโดยมีแหล่งน้ำดิบหลักในการผลิตน้ำประปามาจากคลองถาใหญ่ ควายถาดีแหล่งน้ำดิบบ้านวังโกงนะครับและก็แหล่งน้ำดิบบ้านหน้าทรายจากการลงพื้นที่และก็ประเมินสถานการณ์ปริมาณน้ำยังคงเพียงพออยู่ประมาณหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรก็ขอให้ประชาชนนะในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมั่นใจในการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งว่าจะไม่เจอไม่เจอวิกฤตขาดแคลนน้ำอย่างแน่นอนครับ
อ่าแล้วก็สำหรับในช่วงหน้าแล้งนี้ค่ะก็ได้วางแนวทางแล้วก็แผนการบริหารจัดการน้ำโดยข้อความร่วมมือพี่น้องประชาชนค่ะใช้น้ำกันอย่างประหยัดรู้คุณค่าคุ้มค่าค่ะแล้วก็ต้องตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำกันถ้าว่าพบว่าท่อแตกท่อรั่วหรือว่าท่อซึมเนี่ยต้องรีบดำเนินการแก้ไขเลยนะคะเพื่อเป็นการลดการสูญเสียน้ำประปาโดยไม่จำเป็นแล้วก็สามารถตรวจสอบระบบน้ำจากต้นน้ำท้ายใหญ่ผ่านกล้อง ซี ซี ที วี ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะหรือว่าใครมีปัญหาจะแจ้งเหตุน้ำประปาขัดข้องค่ะหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆเนี่ย add ไลน์ไปเลยตอนนี้ทันสมัยแล้วนะคะ add ไลน์ไปที่แอทนครซิตี้เป็นภาษาอังกฤษนะอ่าเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีค่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงของดรกนกเกตชาร์ตกันค่ะ
อืม ครับ
เราเรามีการคำนวณไว้โดยเบื้องต้นนะครับว่าเราต้องมีน้ำสำรองเนี่ยหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรหรือหนึ่งล้านคิวสำรองไว้เลยเป็นน้ำที่เรียกว่ารองรังเอาไว้เนื่องจากว่าน้ำในเขตเทศบาลเนี่ยเราจะใช้วันละประมาณ ห้าหมื่น คิว หนึ่งล้านคิวเนี่ยก็จะใช้ได้สามสิบวันเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าร้อนเนี่ยประมาณสองเดือน จะประมาณเดือนเมษาถึงกลางเดือนพฤษภานั้น น้ำปริมาณน้ำดิบในขณะนี้เรามีเพียงพอครับส่วนของแหล่งน้ำดิบนั้นเรามีแหล่งน้ำดิบสำรองไว้สี่แหล่งการตรวจสอบเมื่อวานเนี่ยปริมาณน้ำยังเพียงพอที่ใช้ในการผลิตประปาครับ ก็มีโรงกรองอยู่สองแห่งก็คือที่ทวดทองและก็ที่ประตูชัยในขณะนี้เนี่ยได้ทำงานตามปกตินะครับแต่ในส่วนของระบบจ่ายน้ำเนี่ยถ้าหากท่าน มีกรณีท่อแตกหรือว่ามีกรณีอุดตันหน้ามาดหรือมีกรณีปั๊มภายในต่างๆเนี่ย พี่น้องประชาชนผู้ใช้น้ำในเขตเทศบาลสามารถแจ้งมาที่เทศบาลได้นะครับ ให้เร็วที่สุดก็คือส่งมาทาง ไลน์ แอทนครซิตี้
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เราก็ต้องใช้น้ำอย่างรู้คุณค่ากัน
อืม